บรรยากาศมันก็แนวดอกกุหลาบแนวสีแดงๆต้องมาแล้วนะครับขนมนมเนย
อื ม ค่ะ ต้องมาแล้ว
มันต้องมาแล้วครับล่าสุดฮะมีคนทำแล้วครับหมั่นโถวกุหลาบมา
อืม อืม
หมั่นโถวกุหลาบนะครับรับวาเลนไทน์ ร้านนี้เป็นคาเฟ่เปิดใหม่ครับชื่อว่าอากงคาเฟ่ อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับ
อุ๊ยสวยอะ
เห็นไหม เขาก็เกิดไอเดียขึ้นมาครับทำหมั่นโถวนมสดรูปดอกกุหลาบสีชมพูสวยหวานนะครับ
อืม
ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากหนุ่มสาวสายหวานโดยเฉพาะเมนูซี่โครงหมูอบซอส
โอ้
เสิร์ฟคู่กับหมั่นโถนมสดกุหลาบคุณรัชนี
เออ
นะฮะหรือว่าจะสั่งหมั่นโถนมสดกุหลาบเสิร์ฟทานคู่กับน้ำชากาแฟก็ได้โอ้โห
เข้าท่านะ
เห็นไหม การจัดร้านจัดอะไรเขาก็น่ารักดีนะ
อืม ค่ะ
เจ้าของร้านนะครับคือคุณณภาพรฮะหรือว่าคุณมุกอายุยี่สิบหกปีเอง แกก็เล่าให้ฟังบอกว่าแนวคิดการทำขนมหมั่นโถนมสดรูปดอกกุหลาบเนี่ยมันเริ่มมาจากคุณแม่รักทำขนม วาเลนไทน์ปีนี้ทางร้านก็เลยคิดเมนูใหม่ๆให้มันตรงกับวาเลนไทน์ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่มาที่ร้านเป็นวัยรุ่นวัยทำงานอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
ถ้าเป็นดอกไม้ก็จะแห้งจะเหี่ยวก็ทิ้งไปก็เสียเปล่าแต่ถ้าเป็นขนมปั๊บ
อันนี้ได้กิน เออ
มันก็จะสื่อความรักความห่วงใยที่มอบให้กันและกัน
ค่ะ
นะ
ก็คือมีปืนคนละกระบอกนะคะ
เป็นไงฮะ ไม่ใช
กัน่และกัน <chuckles>
ให้กันและกันอ้าวเดี๋ยวฟังแค่ดูนะครับ
ค่ะ
ก็มันเป็นช่วงเทศกาลของวันวาเลนไทน์นะคะ เราก็เลยอยากจะแบบให้มันตอบโจทย์กับลูกค้าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นหรือว่า เอ่อวัยกลางคนนะคะ จะได้แบบว่าให้เป็นของกินได้ด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นดอกไม้มันก็จะแห้งเหี่ยวไป แต่อันนี้ก็คือได้กินด้วยอร่อยด้วย แล้วก็ได้ภาพที่สวยด้วยค่ะ ถ้าตัวหมั่นโถนะคะกุหลาบของเราจะเป็นสีชมพูใช่ไหมคะ ตัวสีชมพูเนี้ยเรามาทำเอาเฮลบอยไปผสมค่ะ เราไม่ได้ใช้สีผสมอาหารนะคะ แล้วก็เป็นงาน handmade ค่ะ เป็นการปั้นมืออย่างเดียวค่ะ
หมั่นโถเนี่ยนะครับคุณน้องเขาขายลูกละสิบห้าบาทคุณรัชนี
โอ้โฮ ค่ะ ก็ไม่แพง
ส่วนซี่โครงหมูนี้นะครับก็ไปดูกันเองนะฮะท่านผู้ชมครับ
เท่าไรประมาณเท่าไร ดิฉันจะได้เตรียมตังค์ไปถูก
เเขาไม่ได้บอกราคาไว้ฮะ
เหรอ น่าจะหลายร้อยนะ
ก็ผมก็ไม่รู้จะเดายังไง
คือมันเป็นสไตล์ยูนานไหมพี่กำภูเนาะ
อ่าประมาณอย่างนั้น
กินแบบ อ่า หมั่นโถวกับซี่โครงอะ
เออใช่ครับมันโถอุ้ยนะฮะ
สไตล์ยูนานราดซอส เออ เนื้อยุ่ยดีจัง
โอ้ยเรียกน้ำย่อยท่านผู้ชมเลยนะครับ
เนาะ อ้าว กะจะไม่กินข้าวเย็นก็คงต้องจัด
นี่ อ๋อแล้วกินกับหมี่ด้วยนะ
เออ หมี่ลวก
เขากินกับหมี่ด้วย
อ
เส้นหืมี่
ม อืม
สไตล์จีนๆนะนะนะ
แหมเสียดายไปไกลนิดหนึ่งเนาะ
อ่า
พิษณุโลกอะไกลกรุงเทพ
อือหื
แต่ว่าถ้าแวะไปจะแวะไปชิมนะคะ
อ แล้วมันถ้ามีอีกอันหนึ่งนะสุดยอดเลย
อะไรคะ?
เอ่อสุราใบไผ่เขียวครับ
เฮ้ย <chuckles> ไม่ดีมั้งคะ
อืม เออ แม่นะฮะ
โอ้ นี่สาว ๆอาหมวยอะ
ครับ
อาหมวยอะ
อืม
เรียกอาหมวยนะคะ ไม่เรียกอาม่าเนาะ
ครับ อืม
<laughs> พูดดีเป็นศรีแก่ปาก
เออผมว่าคุณน่าจะไปพิษณุโลกไม่ได้นะ
ค่ะ <chuckles> งั้นดิฉันเรียกอาหมวยไงไม่ใช่อาม่าทั้งหมดเนี่ยเป็นอาหมวยหมดเลย
อ๋อครับ อ่า